เอานะครับ สวัสดีครับ เทสกล้องก่อนนะครับเนี่ย อ่าโอเค อ่าวิดีโอนี้เดี๋ยวครูนะครับจะมาอธิบายนะครับเพิ่มเติมนะครับ เนื่องจาก พวกเราไม่ได้เรียนในชั้นเรียนหรือห้องเรียนนะครับเนื่องจากว่า มีการเขาเรียกว่า เกิดโรคระบาดนะครับ โควิด สิบเก้า นะครับ เอ่อก็เลยอยากมา อธิบายเพิ่มเติมนะครับ เนื้อหาในหนังสือนะครับ นะบางหัวข้อนะให้ให้ ให้พวกเราได้ เข้าใจเพิ่มเติมมากขึ้นนะครับ ใช้เวลาไม่นานเท่าไหร่นะครับนะ โอเคเดี๋ยวมาเข้า มาดูเนื้อหานะครับวันนี้ คลิปวิดีโอนี้จะเกี่ยวกับเรื่องของสหกรณ์นะครับนะสหกรณ์ สหกรณ์นะ เอานะครับมาเข้าเนื้อหานะครับเกี่ยวกับเรื่องของสหกรณ์นะครับ อ่ะมาดูนะครับ สหกรณ์นั้นนะมีวิวัฒนาการมาจากทางประเทศนะครับนะซึ่งเรามาดูนะครับ บิดานะครับสหกรณ์โลกนะครับก็คือโรเบิร์ตโอเว่นนะครับนะเป็นชาวอังกฤษแต่ว่า ไปนะครับไปตั้งสหกรณ์เนี่ยที่อเมริกานะครับนะไม่ได้ตั้งที่ประเทศอังกฤษนะอ่า นะครับอ่ะแล้วก็มาดู อันนี้คือบิดาสหกรณ์โลกนะครับนะคนนี้ นะโอเว่นเนี่ย โรเบิร์ตโอเว่นนะครับจำไว้ด้วยนะครับอ่า มาเรามาดูเอ่อสหกรณ์ในประเทศไทยบ้างนะครับอ่ามาดูบิดานะครับบิดาสหกรณ์ไทยนะครับนะพระราชวงศ์ เอ่อพระราชวรวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยาลง พิทยาลงกรณ์นะครับนะนี่คือบิดา สหกรณ์ไทยนะครับนะจำไว้ด้วยนะครับ นะเพื่อจะเจอในข้อสอบนะครับ นะ อ่ะมาดูนะครับเกิดขึ้นในสมัยไหนก็คือเกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่หกนะครับเรียนนะ อ่าซึ่งสหกรณ์แห่งแรกนั้นนะครับมีชื่อว่าสหกรณ์วัดจันทร์ไม่จำกัดสินใช้นะครับนะอ่าจำดีๆนะสหกรณ์นะครับวัดจันทร์ไม่จำกัดสินใช้นะครับนะ อ่าไม่จำกัดสินใช้ ได้ปะนะที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับนะอ่า แล้วก็วัตถุประสงค์นะครับในการจัดตั้งสหกรณ์นะครับนะ ในสมัยนั้นนะครับ วัตถุประสงค์เนี่ย เพื่อช่วยเหลือนะครับ ชาวนาแล้วก็ เกษตรกรนะครับ นะอันนี้เกษตรกรที่ ขาดแคลนนะครับเลยนะไม่ใช่ขวดแคลนนะ <laughs> อันนี้สระอานะครับขาดแคลนนะครับเงินทุนนะครับ เนื่องจากว่า ในสมัยนั้นเนี่ย เกษตรกรนะครับแล้วหรือชาวนาเนี่ย ถูกนะครับนะนายทุนเนี่ย เอารัดเอาเปรียบนะครับนะ ซึ่ง พวกชาวนาหรือว่าเกษตรกรไม่มีเงินทุนในเรื่องของการลงทุนการลงทุนนะครับเพราะว่า ในช่วงสมัยรัชกาลที่หกเนี่ย มีการเขาเรียกอะไรค้าขายกับต่างประเทศมากขึ้นนะครับนะ ชาวนาพวกนี้ก็ไม่มีทุนในการทำทุนนะครับนะก็เลยไป กู้ยืมมาทำให้ติดหนี้นะครับนะ ก็เลยมีการจัดตั้งสหกรณ์ขึ้นนะครับนะเพื่อช่วยเหลือในเรื่องของทุนนะครับในเรื่องของการลงทุนนะครับนะ อ่ะ นอกจากไทยแล้วเนี่ยในสมัย ประเทศอื่นๆเนี่ยเขาก็มีการจัดตั้งสหกรณ์เหมือนกันนะครับนะอย่างเช่น ที่ ที่ อังกฤษ นะครับนะ คุณหมอวิลเลียมคิงนะครับชาวอังกฤษเนี่ย ก็ได้นำแนวคิดของโอเว่นเนี่ยไปจัดตั้ง สมาคมการค้า นะครับซึ่งภายหลังเนี่ย ก็เป็นต้นแบบของสหกรณ์ร้านค้าในปัจจุบันนี้นะครับนะอ่า ก็อันนี้คือ เนื้อหานะครับอธิบายคร่าวๆเพิ่มเติมนะครับให้พวกเราฟังนะบางคนอาจจะขี้เกียจอ่านหนังสืออันนี้ก็ได้อธิบายให้พวกเราฟังนะครับนะเป็นคลิปสั้นๆนะครับอาจจะเป็นการอธิบายเพิ่มเติมเล็กๆน้อยๆนะครับนะ ก็ยอมเขาเรียกว่า เสียสละเวลานิดนึงนะครับนะมา ถึงไม่ดูก็ฟังเอาแล้วกันนะเผื่อจะได้ยังจะได้ความรู้บ้าง เจอในข้อสอบนะครับนะ ยังไงก็ ถ้ามีข้อสงสัยนะครับยังไงเนี่ย นักเรียนคอมเมนต์นะครับใต้คลิปได้เลย นะครับคอมเมนต์ถามได้เลยนะครับเดี๋ยวครูจะตอบให้ นะครับ โอเคครับยังไงก็ ดูแลนะครับ รักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะครับในช่วงนี้ เนาะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็พอแค่นี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับโอเคสวัสดีครับ